ห้อง 531 ห้อง 533 เราก็จะเป็นห้องที่คอนเน็กกันนะครับ
ทีบอร์ดแบน
ห้องน้ำ
กินนู่นแล้วกันนู่นน่ะ แพรวาสี่ยน กินเราท้องจะได้แข็งแรง
หาแท็กซี่มารับปะล่ะ ฮะ
แพรวาสี่ยน
หาแท็กซี่ปะล่ะ
แพรวาสีรถยนต์
แท็กซี่ก็มันก็เหมือนกับที่เราไปนั่นแหละศรีสะเกษนั่นแหละ
โอ้มีสะพานด้วยไกลๆข้ามแม่น้ำ
แต่
เมื่อวานเตียงนั่งก็ไม่โอเค
อันนั้นแน่
วันนี้เตียงยวบก็ไม่โอเค
เมื่อวานโอเคนะ
หรอเดี๋ยวต้องเอาแบบคืนแรกล่ะ
อันนั้นไม่ไหวแล้ว
อันนั้นมันคือแค่นอน
แล้วก็คือผ้าห่มนี่คือแบบรับไม่ได้เลยนะ
อันไหนที่ไหน
คืนแรกอะ
อ๋อคืนแรกผ้าห่มนี่
ผ้าห่มนี่รับไม่ได้
ให้พี่อ่านเดินอ้อมอีกรอบ
ผ้าเช็ดเท้าฉันนี่ยังสุดยอด
ล็อกแล้วประตูฝั่งนู้นล็อกแล้ว
ผ้าเช็ดเท้าฉันหนากว่า
ใช่
อะไรมันจะบ้า
กระเป๋าบอลอยู่ข้างนู้นใช่ไหม
นี่ไงกระเป๋าบอย อ๋อหมายถึงกระเป๋าเสื้อผ้า ว่ากระเป๋าเสื้อผ้าบอยอยู่ห้อง
เหมือนพี่ปะไม่ได้เหมือนพี่ปะ